สวัสดีค่ะ ลิซ่าปูหนีปังไม่ไหวยอดวิวรวมทะลุ 4 ล้านแล้ว เรียกได้ว่าสร้างความสุขสนุกให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมากค่ะ ในรายการวาไรตี้ดัง Knowing Brothers ตอนล่าสุดที่สี่สาว BLACKPINK เจนนี่ โรเซ่ ลิซ่า และจีซู ได้มาเป็นแขกรับเชิญ กลับมาร่วมรายการอีกครั้ง ซึ่งแอดก็นำช่วงลิซ่าเต้นท่าปูหนีบมารีวิวความฮอตให้ดูกันเต็มๆอีกครั้ง โดยทางรายการได้ให้ลิซ่าโชว์ท่าเต้นใหม่ๆให้ชมอีกครั้ง หลังจากเคยสร้างเสียงหัวเราะจากท่าเต้นเรียกแท็กซี่และท่าเต้นดึงดาว ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในครั้งก่อน จากคลิปลิซ่าได้เริ่มโชว์สเต็ปแดนซ์สุดเท่ในเพลง City Girls ซึ่งเป็นเพลงในคลิป Lily Dance Floor จากนั้นก็โชว์สเต็ปท่าเต้นสุดฮาจากเพลงปูหนีบอีปิ เล่นทำเอาคนอื่นกรี๊ดสนั่นขำกันกระจาย ซึ่งนอกจากจะเต้นโชว์แล้วยังได้สอนให้เพื่อนๆในวง BLACKPINK และพิธีกรได้เต้นด้วย ชมกันแบบเต็มๆ ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้ยอดวิวรวมก็ทะลุ 4 ล้านไปแล้ว เรียกได้ว่าปังสุดๆ กับท่าเต้นปูหนีบอีปิ พร้อมความฮาแบบจัดเต็มที่แฟนๆ ไม่ควรพลาด และนี่ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศสนุกสุดฮาในรายการ Knowing Brothers ตอนล่าสุด ใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูได้เลย แอดจะแนบไว้ให้ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากได้ดูแล้ว ได้ลองเต้นตามน้องหรือเปล่า ก็เข้ามาพูดคุยในคอมเมนต์ได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ